พี่น้องทำมาขุ่มชดๆเลยเนาะเบิงเบิงเบิงสีเบิงสีมาขุ่ป๊อปมามาพร้อมเสิร์ฟเนาะชิ้นๆหมดเลยชิ้นเนี่ยแบบว่าอันนมตัวมเป็นนองอลงเลยนะลงขาดนะเลยป๊าเธเบิองสีสั้นตัไหมเปนน่องมันเป็นอย่างเบบส่วนเนาะคึบ ต่างกายต้องการตลาแดกเนาะาดตาแดกบาได้ดีได้ดังเฮานีะกินปลาแดกเปลือกเปล้อกเนาะอาพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำนองบัวกับแม่น้องสิงเนาะมาจุ่มกันเลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนคือเก่าเนาะ เป็นน้องชิงกับน้องบัวคือกัาเนาะขาเกาะอันเท่าไหร่มันชีเอียงๆอั่หน่อยเด้อคนเนาะขาเกาะห่างแล้วหักแล้วขาเกาะเบอรอยากดีแล้วเนาะเป็นใบแห้งกับเบอรอยากได้ผมเลยเนาะวันนีเราไปใช้หัวใช้ขาเกาะหักเลยแล้ววันนี้เรเดินทางไปใช้สายจาวเนาะอยู่แต่วงเก่ากับขาเกาะแม่นเถอะก็แม่น้องชิงน้องบัวเด้อมาพ่อแม่พี่น้องก่อนที่ไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวกับแม่น้องชิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยกินตามออ้มมะข่งเนาะแล้วก็ไก่ย่างผมเป็นพี่น้องไก่ย่างแฟนขบับเอามาหายเนาะแฟนขับมาให้กล่องหนึ่งเนาะขอกราบขอบคุณนละลายเด้อขอบคุณละาณลายบอกว่าอะไรพี่น้องก็หิวมาแม่งอะไรได้นี่มากินน้ำกันนะผมเ <c oughs> นาะมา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 ,มาบอกว่าเอาลายยายห่างกันว่าเอาลายก็กินกินกลิน่นตออั้มมะข่งมันนั่นเนาะอยวนหยวนใบกระเทียมเนาะ คนน่ะยังไงหมูควรจะแบบยังแดงๆอ่ะปลาเชม่อนได้เสี่น้องสมบัติหนอปาเชม่อนนะท่านแปงไวพี่น้องไปคุยตามมาถัวหูห้องที่เอาทุกเมนูเลยนะว่าเมนูได้แซ่บเนาะไก่ย่างกูเป็นโตเลยเนาะ หอมหอมบังอืมแซ่บเนาะอืมขุยละลาย mà người ở đây, anh nữa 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 ่ทำไมเนาะข้ามใหญ่เนาะแดงคักแดงเนี่ยต่ว่าถ้ากินบะเพ็ดนี่ก็กินบะได้เนาะว่าถามว่าจักเม็ดบริหนักเดี๋ยวพี่น้องลายเหี้ยมหื่ย่อมหับเลยพี่น้องว่ากินเพ็ดอะไรอย่างเี้ Mình phết bay nặng ăn á Bỏ. Không quậy là bỏ nhanh Chắc nói khỏi <laughs> Em ăn มันชุ่มชุ่มอ่อนบ่ะให้มันชุ่มชุ่มดูน้ำปลาแดกก่อนอืเบิรงใส่น้ำปลาแดดมากก่อน้อไม่ได้ตามใส่น่าไปใส่น้ำปลาแดดมันชุ่มๆุ่มหมดไหมพี่น้อเบิร์นใส่เบิรเนอ้อกูนะ พีชเลยคือเหี้ยแมงแสบดีนะแสบปากอยู่เ่ขนาดแสบปากเนาะแท้ชอคนปากตึ้งแพ้บ่น้อบัวกินน้ำหอนย่า เกินมากเลยทีน้ำอุ่นเนาะไม่ได้กินเลยเกินมากเลยทน้ำอุ่นไม่ชอบอ่อุ่นแห้งพอดบ่อุ่นแห้งพอลวรู้กอาปอขนาดเนาะอืหน้ำยังเกินนก nằm ba thờ đèn tìm thả lên nó hăng là phết luôn, đẹp xế nó cường cầu hẹn đi nó nắng mình cái này bên nắng ừ. từ khăm được khi nào ăn à, rồi hmm. là... bột hết đấy nhá, ừ. cũng mặn bột hết. เอาทาปั้นเรือเลยเนาะบบก่ากินใบกับเทียม่ะ เแ็นเพชรบ่อืมแปนเพชรเขาเาเขากันขาดเลยเนาะ ซุมชมซุปรอลังการ้าอลังการมาสังหาตอนอลังการเท่าเนาะ กินชามหมอนแล้ว s ว i n วะ้วเนาะแบบบุพเพแห้งผมนเนาะหวานเจา้าเลยนี่แหละหวานเจา้าอรนอักห่าหวานนี่เลย เพื่อนเรียกว่าละวานเจ้าหรอเปล่าเนี่ <c oughs> ขากินเนาะ นนเ,เขากันขาดอลมขาดเนาะมีหอยชุมๆอันหนึ่งไอ้บลเสือก็ลองเ,ม,อเมืองเลยผบไม่พี่น้อง

จุ๊จุยพี่น้องเอ้ยสำ่ผ็ดกะตับหวานเลยนะฮะกังกาะวานจุ๊จุยนี่ชูชว์ตบวานได้บอไม่ต้องเชียงยังบุไินจกเอ่อเนาะต๊บวานนะต้องบรกเนาะัง่เคยนเแแต่เขากินเาไปตัแมีใจกับแม่พี่น้องชิลองด้วยเนาะ ยังไปตลาดที่มันตับบ้านเจ๊จอย,ยนี่ไปบ่ได้น,นะนี่แหลยังบ่ได้ล่ะจะกะไปไกลพนะี่น,น้องชุ่มชุบข้าวแต่ว่าอขออนุญาตใส่มือเนาะขอโทษขออภยนะัยเนาะได้บ่กกินดิบก็เด้อพนะี่น้อง ชิ้ไม่ถูกอ่ะอืมบอกเคยถนัดไปเลยเนาะมืออนี้มันจับเต็มไม่เต็มมือดีเาวิญญางกระตายมินน้องมือเขาเนี่ยแหละชาที่สุดอ่ะข้างหลังยังข้าอหลังก่อนกินนี่ก็ลลางมันเหนื่อยเป็นมือเนี่พอกินนี่เขาก็บ่ได้ไปจับยังเลยนี่กินอย่างเดียวกินแล้วก็ลลางไปเนาะ ลางจะเหลวไหลไปเลยเนื้ออันนี้มันเซน้ำไหอืมมันมันชุ่มชุ่มมันดูน้ำประเดกเขาอุย้ยเนื้ออันยี้งคือเนี่ยมันแทะเนาะขา้าวาปลาเลยจ,จนละลายในปลา,าฟอนไปทุกทุอืมอืมันเป็นจังสีค่ะ ไม่ได้กินอยู่ไ่ได้หูเลยโคตรเอ้เยแไรใครข่าวแตกข้อมันแช่มกินประมาณนี้เนะะข้มันบวชแช่มกิน็กินจับๆแบแบบก่อนี้เนาะบวชเสือกั้เสืออเลยเนาะบวชเนีอ bây giờ chỉ, bảo, bảo bảo mình chỉ bộ bỏ xẹp chỉ của bụi bụi ạ, bụi bụi ạ, bụi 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 ạ giờ thì để à cây à? thôi lẹo chia sẻ lại hay bùa nhảy lẹo chuỗi mẹ hồng chia sẻ lại không à, bớt rồi กินตอนมันกระเทศกันนี่นาอือัมเทวิไถพักเบิดก่อนเลยเฟลอกพักบุ่งพักบุ๋มลายซานคิดเนาะบุ๋มเองกินเองพักเรียงพรอเก็บอาเลยว่ะ ชิ้นไปชดก้อนนี่บะหมี่นะทักโบงทักโบงยังไ,ไงแม่น้องชิ้งรีวิวเลยยมเป็นนะย,ย,ปยังไงนะชิ้นใหญ่มากผัดปุยกงามเนาะจุกมันเป็นอย่างมันคือมันติดโลกนะี่หวัว Không điên bóng hỏng này nó Rửa mà lời bơm, Bơ Kim, kim, kim cày ทางตอนนี้น้องบัวก็จะจบขีดไว้เพียงส่วนี้ึ่งแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวแล้วก็แม่น้องเชียงเนาะขอบกับการกินของเฮาคือเก่ามันเหืออะไรพี่น้องเหรเผืออะไรเหือแตกเลยเป่าเหือแตกขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายเนาะขอบคุณาหนับมขอบคุณอันเจ้าของไก่ที่เป็นเอามาฝากเนาะขอบคุณแฟนคลับ ขอ,ขอบคุณแฟนคลับปาชามนอนเองที่ใั้บทจบเลยเนาะ <c oughs> ขอบคุณละลายเด้ขอขบคุสบายดีสบายดีพบออกันผีบหนาเนาะบ๊ายบาย